สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นอนุบาล 3 และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ พบกับครูเบนค่ะ วันนี้นะคะ ครูเบนจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่องของการสะกดคำที่ประสมสระเอือและสระเอือค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมารู้จักกับลักษณะของสระเอือและสระเอือกันก่อนค่ะ ว่ามีรูปแบบการเขียนยังไงนะ สระแรกนะคะคือสระเอือ เมื่อเราเขียนสระเอือออกมาแล้วนะคะ สระเอือจะเป็นการผสมสระระหว่างสระเอือกับสระอะค่ะ สระเอือนะคะจะประกอบไปด้วยสระเอ สระอือ ออ่าง คือสระเอือนั่นเองค่ะ ส่วนสระอะนะคะ คือสระที่อยู่ด้านหลังค่ะเด็กๆ สระต่อมานะคะคือสระเอือค่ะ สระเอือนะคะจะมีรูปวิธีการเขียนนะคะ จะประกอบไปด้วยสระเอ สระอือ ออ่าง อ่านว่าสระเอือค่ะเด็กๆ หลังจากที่เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะทั้งสระเอือและสระเอือกันไปแล้วนะคะ คุณครูเบนก็ได้นำตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระเอือมาให้เด็กๆได้ลองออกเสียงกันค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆตั้งใจฟังครูดีๆนะ คำแรกนะคะเด็กๆ เกือ อ่านว่า กอ เอือ เกือ เปื่อ อ่านว่า ปอ เอือ เปื่อ เตือ อ่านว่า ตอ เอือ เตือ เอือ อ่านว่า อ เอือ เอือ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วิธีการออกเสียงแต่ละคำออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนี้นะคะ คุณครูเบนจะให้เด็กๆออกเสียงตามครูเบนทีละคำค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆออกเสียงตามครูเบนด้วยนะ คำแรกนะคะ เกือ อ่านว่า กอ เอือ เกือ เก่งมากค่ะเด็กๆ ซ้ำอีกครั้งนะคะ กอ เอือ เกือ คำต่อไปนะคะเด็กๆ เปื่อ อ่านว่า ปอ เอือ เปื่อ ซ้ำอีกครั้งนะคะ ปอ เอือ เปื่อ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ เตื่อ อ่านว่า ตอ เอือ เตื่อ ซ้ำอีกครั้งนะคะ ตอ เอือ เตื่อ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ เอือ อ่านว่า อ เอือ เอือ ซ้ำอีกครั้งนะคะ อ เอือ เอือ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ คุณครูเบนก็มีตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระเอือ มาให้เด็กๆได้ลองออกเสียงกันค่ะ ให้เด็กๆฟังที่คุณครูเบนออกเสียงให้ฟังก่อนนะ คำแรกนะคะเด็กๆ เกลือ อ่านว่า กอ เอือ เกลือ เขือ อ่านว่า ขอ เอื้อ เขือ เมือ อ่านว่า มอ เอือ เมือ เปือ อ่านว่า บอ เอือ เบือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ หลังจากนี้นะคะ ครูเบนจะให้เด็กๆ ออกเสียงตามครูเบนทีละคำนะ เริ่มจากคำแรกนะคะ เกลือ เด็กๆ ออกเสียงตามครูเบนด้วยนะ เกลือ อ่านว่า กอ เอือ เกลือ ซ้ำอีกครั้งนะคะ กอ เอือ เกลือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ เขือ อ่านว่า ขอ เอือ เขือ ซ้ำอีกครั้งนะคะ ขอ เอือ เขือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ เมือ อ่านว่า มอ เอือ เมือ ซ้ำอีกครั้งนะคะ มอ เอือ เมือ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ เบือ อ่านว่า บอ เอือ เบือ เก่งมากค่ะเด็กๆ ซ้ำอีกครั้งนะคะ บอ เอือ เบือ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนความรู้โดยการพยัญชนะและสระด้วยนะคะ เด็กๆต้องท่องเขียนอยู่เป็นประจำนะคะ จะได้จำตัวต่างๆได้นะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ตัวอย่างคำและรูปแบบของสระเอือและสระเอือกันไปแล้วนะคะ ครูเบนก็มีใบงานเสริมทักษะค่ะ ที่เป็นการทบทวนในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ ทั้งสระเอือและสระเอือเลยค่ะ โดยนะคะในกลีบดอกไม้จะมีคำที่ผสมทั้งสระเอือและสระเอืออยู่ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะและอ่านตามทีละคำไปด้วยนะ ฝึกอ่านทีละคำนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะได้เกิดความเคยชินนะคะสำหรับวันนี้ครูเบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ